สวัสดีตอนเช้า เช้าเช้าพามาดูดอกไม้สวยจัง โปเซียน อันนี้ ดอกเหลืองๆ รากกินได้ คนเบาหวานกินแล้วไม่มีน้ำตาล ปลูกหลายปีแล้วดูเนี่ย เถาแห้งเลยเนี่ย เถาแห้ง สวัสดี สวัสดีเพื่อนๆ คนใหม่ทุกๆคนนะ เงียบเลยลูกๆกลับ กลับมหาลัย โอ้ วันสองวันแรกก็ทรมานหน่อยคิดถึงลูก สังขารก็ไม่ค่อยดี น้ำตาลขึ้น ไขมันขึ้น โอ้ ใบไผ่มันร่วงนะ เอาไปทอดไข่อร่อยนะเจ้า ธรรมดามีกออยู่ตรงข้างบ้านนู่นนะ กอใหญ่นะ แต่ก่อนไม่รู้ว่าเก็บมากินนะ ไม่สบาย นอนลุกไม่ขึ้นนะ คนเวียดนามเขาเอาอะไรสเปรย์ใส่ของไม่ได้แต่ก่อนไม่รู้ไง นึกไม่ถึง ตอนนั้นโอ้ ถึงบางอ้อไง คนเราใจดำนะ ไม่ใช่ว่าไม่ให้ของนะ เขาขออะไรเราให้หมด เราบอกให้เขาอ่ะ เขาบอกนะ อยากได้อะไรบอกเดี๋ยว เดี๋ยวให้แฟนเก็บให้ ไม่ มันจะขอเข้ามาเก็บเองผู้ชายนะ นี่เรามีลูกสาว เราก็ไม่อยากให้มันเข้ามาในบ้านนะ เข้ามาในบริเวณบ้านนะ ก็คิดถูกนะ คิดถูกมากเลย ไม่ให้มัน ไม่ให้มันเข้ามา โอ้ มันโมโหนะ ถูกมันแกล้งสารพัดนะ หนักๆเข้านะ มันมานั่ง มายืนชักว่าวอยู่ตรงรั้วเนี่ย เนี่ยนะ แฟนก็เอาไม้ไผ่ไปกั้นไว้นะ มันก็แหวกไม้ไผ่ ให้เป็นรูโหว่เงี้ย มันยืนชักว่าวอยู่นะ เวลาเรามาทำสวนนะ แล้วไปบอกใครใครก็จะเชื่อนะว่าเราอายุเยอะมากนะ มันเพิ่งจะแบบสี่สิบนะ ประมาณเนี้ย ก็ต้องคอยระวังตัวนะ มันขับรถตาม อุ้ย ขนหัวลุก ตามทั้งลูกทั้งเรา แต่เดี๋ยวนี้ไม่เป็นไรละ ลูกโตแล้วไปเรียนต่างเมืองอะ ไปทำงานต่างเมือง แต่เราก็ระวังนะ ต้องระวังตัวเวลาเราอยู่หลังบ้านคนเดียว อยู่หน้าบ้านคนเดียว ถึงชอบ ชอบป้าถอนนะ ชีวิตน่ะเหมือนฉันเลย น้องถอนน่ะนะ ชีวิตเหมือนฉันเลย มีคนใกล้ตัวนะ ใส่ร้ายโกหกโกงซึ่งซึ่งหน้านะ แต่ก่อนเนี่ย เรายังไม่กล้าพูดเลย ไม่กล้าว่าเขากลับ เราอายแทนเขาอะนะ อายจนแบบไม่อยากจะพูดกลับ เราก็ได้แต่เฉย มันก็ได้ใจ กุเรื่องจนถึงทุกวันเนี่ย คนใกล้ตัวด้วยนะ พูดถึงคนอยู่ที่เมืองไทยอะนะ บางทีแบบไม่มีแรงที่จะไปคุยกับพวกเขาเลย เพราะว่าเขากุเรื่องกันไป กุเรื่องกันมา แล้วเราอยู่ที่เนี่ยมันไกลอะนะ เราอยู่ไกลเราก็คิดถึงเมืองไทย เวลาโทรไปคุยทีถูกด่าอีก โอ้ ด่าเรื่องที่ไม่เป็นเรื่อง แถม เอ๊ะ เพื่อนบางคนนี่ก็แปลกนะ มันน่ะเรียนมศสี่ มศห้ากับเรา ก็เสือกไปเชื่อเรื่องที่เขากูอีกว่าเราเรียนไม่จบมศ มศสอง มศสาม มึงไม่รู้จักคิดหรอ แล้วกูเรียนกับมึงจบมศห้า มปลายอะ เรียนจบมาด้วยกัน มึงไม่รู้จักคิด ถ้ากูไม่จบมศสามเนี่ย กูจะมาเรียนมศสี่ มศห้ากับมึงได้ไง ยังไปเชื่อเขาอีกว่าเราไม่อยากไปโรงเรียนเอง โอ้ เพื่อนแปลก มีหัว โอ้ยมีอีกเยอะแยะไม่อยากพูด เพราะว่ามันยังมีคนใกล้ๆตัวอีกหลายๆคนที่เรารักแล้วก็เมตตา เราก็ไม่อยากให้กระทบกระเทือนถึงกัน ก็เหมือนกันเนี่ย คือเอาหูไปนาเอาตาไปไล่ ส้มโอหายทั้งต้นเลยแบบ ลูกแบบใกล้ใกล้จะไหว้พระจันทร์เนี่ยนะแม่งส้มโอหายหมดต้นเลย ทุกปีได้ไหว้เจ้าแม่กวนอิมเนี่ย เดี๋ยวนี้ทุกปีเลยไม่มีเลยหายหมด อยู่ตรงนั้น <laughs> ส้มโอนะอยู่ตรงนั้น <laughs> ส้มโอสีชมพูนะอร่อยนะ อันนี้ เดี๋ยวนะ อันนี้ อันนี้สีขาวหัวจุก อันนี้สีส้ม อร่อยหวานอมเปรี้ยวเลย <sighs> อยู่ที่ไหนนะ มารผจญ ดูดอกไม้แล้วชื่นใจดีกว่า แต่ก่อนเป็นสาวๆมีแม่อยู่บ้านแม่ก็คอยปกป้องนะ รู้ทันพวกเขาไปหมดเลย ว่ามาแบบไหนอะไรพวกเนี้ย เดี๋ยวนี้แม่ไปสวรรค์ละ เราก็อายุเยอะ อยู่กับต้นไม้นี่ค่ะ อยู่กับต้นไม้ใบหญ้าของเรา ยุงเยอะเนี่ย มะม่วงเขียวๆยังหมดต้นเลย มันมีต้นใหญ่ๆอยู่หลังบ้านนะ ยังไม่มีเลยแบบ ธรรมดาเนี่ยยัง มันสามฤดูอะมีให้เก็บตลอดปีอะ แม่โควิดมันอยู่บ้านกันมันกินมะม่วงสบายนี่ต้นนี้อยู่หน้าบ้านนะ มัน มันคงไม่ปีนหลังคามามาเก็บนะเนี่ย เต็มเลย ไม่หวงนะ ใครอยากกินมาสอยเลย สอยเองไม่ไหวละคอ คอเคลื่อนมาจะสิบสองปีแล้ว วันก่อนมาขูดหญ้าเนี่ยเจ็บเอวเดินก็ย่องก็แย่ง แต่ดีใจลูกชายเข้ามานะ เขามาเยี่ยมแม่เยี่ยมพ่อ เขาซื้อไอ้ไม้กิมบอมือไอ้ที่ถือโทรศัพท์อะนะ เขาบอกเดี๋ยวส่งมาที่นี่ที่บ้านนะ ให้ที่บ้านเนี่ยแม่รอแล้ว หาของเก่าหาไม่เจอนะ มันรกแล้วอะ ขยับไปขยับมาก็ไม่รู้ไปไว้ไหน เจ็บคอเจ็บเอวเจ็บขา นี่ตะกี้เพิ่งเก็บไปล้างเนี่ยใบหนานเฉาไว้ เดี๋ยวว่าจะไปกินกับน้ำอุ่นนะ อันนี้อันเนี้ยดูใบใหญ่นะแต่ดูบนนู้นนะใหญ่กว่าอีก บนนู้นนะใหญ่กว่าอีกเห็นนะ ต้นมันเริ่ม ใหญ่กว่าอีก สอยไม่ถึงนะแหมมันน่าเคี้ยวนะ มะกรูดนี่นะ ปีหนึ่งได้หลายตังค์เลยตอนแข็งแรงนะ เก็บส่งพาวละสิบเหรียญนะตอนนี้เก็บไม่ไหวแล้ว เดินยังจะเดินไม่ไหวนะ ดูคูณนะ ดูต้นคูณ อันนี้ดอกกุ้ง ไปเดินออกกำลังกายเมื่อห้าปีก่อนนะ แม่มันก็บอกจะเอาไหม ก็มีอยู่ในกระถางอะไรแล้วบอกโอ้ต้นไม้เธอสวยจังเลย แล้วก็ไปยืนหลงไอ้ต้นกุ้งเนี่ยของเขานะ เขาบอกเขามีเขามีแยกกระถางเอาไปเลยว่างี้เขาก็หยิบมาให้แหม่มใจดีนะ แหม่มใจดี สวยใช่ พอเม็ดแก่มันร่วงมันก็ขึ้นมาอีกนะ มันก็ขึ้น อันนั้นก็ต้นมะขามนะต้นมะขาม อันนี้ลูกสาวเขา ย้าย ย้ายไปอยู่มิสซูรีนะเขาเอามาให้สี่กระถางนะ สี่กระถางมาอยู่เนี่ยล้มคะเนระนาดนะ อะไรนะพญาช้างเผือกนี่ไง เห็นอากาศตอนเช้านี่สดชื่นนะ อยากไปตาก แดดเช้าๆเนี่ยแต่ยุงเยอะเยอะ ดูมะลิ <laughs> ยังเหลืออีกช่อ เมื่อวานวันแม่นะ วันแม่ฝรั่ง โอ้ยยุงกัดเดี๋ยวไปยืนตากแดดอีกสักห้านาที บ้านนี้ก็ย้ายมาใหม่นะบ้านเช่า อันนั้นก็บ้านคนไทยนะไม่ค่อยเห็นเขาละเขาก็เจ็บหลังเหมือนกันนะ กระดูกหลังเขาเสื่อมนะไม่เห็นเขานะ บ้านนี้ก็เป็นตำรวจ รอเลยแต่มีเมียละ เวลาเรียก ambulance นะ Emergency แบบ nine one one อะไรพวกเนี้ย แต่ที่มันหนึ่ง หนึ่งเก้าหนึ่ง Fire truck อะไรรถไฟเนี่ยจะมาก่อน เขาอยู่ใกล้ไง จะรีบมาช่วยกัน ช่วยห้ามเลือด ช่วยเขี่ยนู่นเขี่ยนี่อะไรพวกนี้ ช่วยปั๊มหายใจ แล้วก็เดี๋ยวรถ ambulance ก็มา สวยนะคะ สวยมาก อากาศตอนเช้าสวย ไม่รู้ว่าเรากินข้าวเยอะหรือว่า ยาความดันอันใหม่ว่าตาบวม ถ่ายรูปมาตาปิดในวันแม่ เช้าๆนะ รถก็จอแจจอแจเขาขับรถเข้าไปทำงานในเบสนะ ในฐานทัพทหารนะ แมคดิว แฟนก็ทำงานอยู่ข้างในเหมือนกัน จะ retire เรามาล่อแล้ว ว่าจะทำงานแค่พาร์ทไทม์ ผ่าตัดมะเร็งสามหนนะ ยังไม่หายเลย จะต้องกลับไปอีกเดือนหน้า เดือน เดือนหน้าหรือเดือนปลายเดือนนี้กลับไป อึดมากเลยบางทีก็เสียดายนะแบบ ทุกปีน่าจะรอให้ใบมันแก่นะ จะได้เก็บไปส่งเขา แต่นี่ถ้าไม่มีใครสั่งก็คงไม่เอาไปถามอะ มันหมดแรงจริงๆ มันไม่มีแรง ใจ ใจ จะมายืนตากแดด เมื่อคืนลูกสาวเขาก็โทรมา เขาไปเที่ยวกับเพื่อนเขาที่เทนเนสซีเป็นภูเขา บอกหาเวลาโทรหาแม่ มันไม่มีคลื่นก็ว่า จะโทรมา Happy Mother's Day แบบวันแม่ ก็เลยบอกเออเดี๋ยวรอดึกๆหัวค่ำเขาก็โทรมาหนนะ เราไปไหนนอนหรือที่ไหน เมื่อวานนี้เอ๋อมากเลยนะแบบไปบอกเขาว่า เย็นตอนเย็นเป็นตอนเช้า โอ้ สงสารบ่าวถินเนี่ยโอ้ยเรานี่ไปหลอกบ่าวถิน เนี่ยดอกนี่สวยมากเลย สวยมาก สีสวยนะ สีชมพู ดูเนี่ย สมัยก่อนนะเขารอนะให้ได้แปดดอกนะ จะโชคดีโป๊ยเซียน เนี่ย มันก็งามตามภาษาต้นไม้นะ มันขึ้นสายไฟ เนี่ยมันแหวก <laughs> แหวกไม้ไผ่ ยุงกัดเนี่ย ตุ่มแดง ยุงกัด พริกก็งามนะ เดี๋ยวออกลูกแล้ว ออกดอกออกลูกแล้ว มีแต่เสียงหวอนะแบบ เนี่ยแอมบูเลนซ์มาแล้ว สวัสดี โชคดีกันทุกคนนะคะ